ผมชื่อองค์ครับ แต่ใครๆแถวนี้มักเรียกผมว่าองค์แบก ทำไมเนี่ยเหรอ พูดไปคุณก็คงไม่เชื่อ ของอย่างนี้นะ มันต้องเห็นกับตาตัวเอง ลองตามผมมาสิครับ แล้วคุณจะรู้
หมดเลย
เฮ้ย โอ้ยตบมาใหม่เนี่ย
มึงนึกว่ามึงเท่มากเหรอ กูแบกของกูหนักจะตายห่า มึงเสือกมาถีบของกูหล่นทำไมวะ
โอ้โห จะโชว์ลังกาพี่
มาช่วยกูเก็บไป
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะโถ
มาช่วยกูแบกเข้าไปบ้านกูเดี๋ยวนี้ ยืนซ่าทำไมล่ะ
ครับครับยกไปไหนจ๊ะเนี่ยฮะ
เข้าบ้านกูไง
อยู่ไหนจ๊ะ
นี่ไง
จ้าจ้า
เร็ว
จ้าจ้าเดี๋ยวสิจ้าเออเออเออ
ทางนี้
จ้าจ้า
ท่านจะได้รับความสนุกความฮาได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นช่อง RightComedy ครับ อย่าลืมครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันนะครับ อยากให้เราถกประเด็นไหน ล้อเลียนอะไรนะครับ เขียนคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะครับ เราจะจัดให้เต็มที่ด้วย RightComedy ของเรา รับประกันความฮาสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ